จะเกิดอะไรขึ้นเมื่ออยู่ๆ Alien X เอเลี่ยนที่ขนานนามกันว่าเป็นเอเลี่ยนผู้แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลก็ลุกขึ้นมากวาดล้างเบนเทนทั่วทุกมิติไม่เว้นแม้แต่จักรวาล reboot ที่ก็ถูกตามล่าด้วยและทางเดียวที่จะต่อกรกับเจ้านั้นได้คือการต้องรวบรวมเหล่าเบนให้ได้มากที่สุดงานนี้บอกเลยว่าเรื่องใหญ่ครับและเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปพบกับสรุป Ben 10 The Movie ในตอน Alien Extinction กันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนว่าเรื่องราวของ The Movie ในภาคนี้จะเกิดขึ้นในภาค Ben 10 Reboot นะครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่เคยดูกันและลายเส้นก็อาจจะไม่ถูกใจใครไปบ้างนะแต่เชื่อผมเถอะว่า Ben 10 ยังไงก็คือ Ben 10 ครับมันยังสนุกเหมือนเดิมอยากให้ทุกคนลองเปิดใจกันนะครับเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์คนละ1ครั้งนะแล้วเราไปลุยกันเลย เรื่องราวทั้งหมดนั้นเริ่มต้นขึ้นตอนที่เบนกับปู่แม็กซ์กำลังแคมปิ้งกันอยู่ตามปกติแต่ที่ไม่ปกติก็คือเราจะสังเกตได้ว่าทริปนี้เกวนไม่ได้มาด้วยซะงั้นซึ่งทั้งคู่นั่งปิ้งมาร์ชเมลโล่สุดน่าเบื่อในสายตาเบนกันไปเรื่อยๆแต่ถ้าว่าจู่ๆเนี่ยกลับมีประตูมิติเปิดขึ้นข้างหลังปู่แม็กซ์และสิ่งที่ออกมาจากประตูนั้นทุกคนแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองมันคือ Alien X เอเลี่ยนที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลซึ่งดีไซน์ของเขาก็จะอ้างอิงจากดีไซน์ต้นฉบับในภาค Alien Force ด้วยแต่ที่แปลกก็คือทำไม Alien X ตัวนี้ถึงมี Omnitrix แปะอยู่ตามตัวด้วยล่ะปู่แม็กซ์กับเบนถูกเจ้านั่นพุ่งเข้าโจมตีโดยไม่ทราบสาเหตุแถมในภาค reboot นี้พวกของเบนก็ยังไม่รู้จัก Alien X ด้วยนะครับเพราะไม่เคยปรากฏตัวออกมาเลยก็เลยไม่รู้ว่าหมอดีมันทำอะไรได้บ้างจนสุดท้ายปู่แม็กซ์ก็จะถูกขึงเอาไว้ส่วนเบนก็ถูกโจมตีจนเสียท่าและถูกชิง Omnitrix ไปได้พร้อมฝากรอยแผลเอเลี่ยนเอาไว้ที่แขนด้วยก่อน Alien X ตัวนั้นจะเข้าประตูมิติหายลับไปทว่าไม่นานจากนั้นประตูมิติสีเขียวก็เปิดออกตามมาและใครบางคนก็กระโดดออกมาช่วยเบนแต่ไม่ทันการซะแล้วเบนในจักรวาลนี้ถูกชิง Omnitrix ไปเรียบร้อยก่อนที่เราจะรู้ว่าคนที่พยายามจะตามมาช่วยเบนทุกคนจาก Alien X เนี่ยก็คือหนึ่งในปู่แม็กซ์ที่เก่งที่สุดจากอนาคตที่ใช้ชื่อตัวเองว่าแม็กซิมิเลียนเทนิสันนั่นเองแหละครับและแม้จะไม่ทันเวลาแต่เขาก็ช่วยเบนหายจากแผลเอเลี่ยนนั้นได้และยังเข้ามาคุยกับตัวเองอีกเวอร์ชันและก็ปลอบหลานตัวเองในมิตินี้ที่จะต้องสูญเสีย Omnitrix ไปตลอดกาลด้วยก่อนที่เขาจะออกเดินทางไปช่วยเบนคนอื่นที่ยังไม่ตกเป็นเหยื่อต่อไปเขากลับมาที่ยานของตัวเองที่เป็นรถบ้านลัสบักเก็ตแบบสุดยอดอัปเกรดนั่นแหละและบันทึกสถานการณ์ที่เจอมาในวันนี้โดยเราจะเห็นบนจอว่าเบนมิติเนี้ยเสีย Omnitrix ไปก็จริงนะครับแต่ยังโชคดีที่เขายังมีชีวิตรอดอยู่เพราะก็มีหลายมิติเหมือนกันที่เบนเสียทั้ง Omnitrix และมิติก็ถูกทำลายลงด้วยปู่แม็กซ์นั้นน้ำตาไหลออกมาที่ช่วยเบนเหล่านั้นไม่ได้แต่ก็ยังพยายามจะทำหน้าที่กอบกู้เบนต่อไปและต้องรู้ให้ได้ว่าอะไรทำให้เจ้า Alien X มันไปถึงจุดหมายได้ก่อนเขาเสมอโดยระหว่างนี้แม็กซิมิเลียนก็เลยจะไปแคมป์รอในมิติสักแห่งหนึ่งที่ยังไม่ถูกทำลายเพื่อดักรอเจ้า Alien X ซะเลยและมิตินั้นก็คือมิติ 7998.3 มิติหลักของจักรวาลเบนเทน reboot นั่นเอง ซึ่งเขาจะว้าไปได้ทันเวลาแบบเฉียดฉิว เพราะยานเนี่ยกำลังถูกปรสิตอวกาศทำลายล้างพอดีทำให้การเดินทางข้ามมิติครั้งนี้เป็นตั๋วเที่ยวเดียวไปแล้วไปเลยอีกด้วย และภาพก็จะตัดมาที่มิติหลัก เราจะเห็นเบนกำลังช่วยเกวนที่ถูกผู้ร้ายมัดอยู่ และกำลังต่อสู้กับหมอนั่น ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เจ้าซอมโบโซนั่นเอง เจ้านี่มันสะกดจิตปู่แม็กซ์ให้ขับไปตามทางอยู่ ซึ่งผลสุดท้ายเบนก็จะชนะมาได้แบบไม่ยากเย็นนัก ส่งผู้ร้ายให้ตำรวจช่วยเกวนกับปู่แม็กซ์มาได้สำเร็จ และก็ตามประสานะครับ ยามศึกเรารบ ยามสงบเราตีกันเอง เบนกับเกวนก็ยังตีกันเหมือนเดิมทำมาปู่แม็กซ์ปวดหัวสุดๆ แต่เรื่องปวดหัวกว่านั้นกำลังจะตามมา เมื่ออยู่ๆก็มีเอเลี่ยนประหลาดยืนดักหน้ารถอยู่กลางถนน และใช้เพียงแค่ฝ่ามือเดียวเท่านั้น รถลาสบักเก็ตก็หยุดชะงักตีลังกาหลายตลบไปเลย ก่อนที่มันจะลอยเข้ามาหาพวกเบนเรื่อยๆ แบบน่ากลัวสุดๆอย่างนี้ ทั้งสามไม่เข้าใจว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น และเอเลี่ยนตรงหน้าพวกเขาคือตัวอะไรกันแน่ แต่ยังไม่ทันจะได้คุยวางแผนอะไรกัน เบนตอนเด็กที่ดื้อไม่เคยเปลี่ยน ก็แปลงร่างมาสู้กับ Alien X ทันที แต่ไม่ว่าจะ Four Arm Heat Blast หรือฮิวมังกาซอ ก็ทำอะไรเจ้านั้นไม่ได้เลยปู่แม็กซ์ก็เลยล่อมันไปอีกทาง ให้รถตู้ทึบขับมาชน ส่วนตัวเองอ่ะพาเบนกับเกวนหนีไป ซึ่ง Alien X ที่หลงกลก็ใช้ฝ่ามือเดียวผ่ารถนั่นขาดครึ่งในพริบตาเดียวก่อนจะวาร์ปหายลับไป ปู่แม็กซ์เบนเกวนแอบมาอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่งตั้งหลักตั้งตัวก่อน และคิดว่ารถบรรทุกนั่นคงถ่วงเวลาได้สักพักนึงแหละ แต่แทนที่จะได้วางแผนกันต่อ เบนกลับโวยวายว่าจะมาช่วยทำไม เขาจะฉายเดี่ยวเอง แต่เกวนก็แบบนี่นายเสียท่าขนาดนั้น ถ้าไม่ได้พวกเราช่วย ป่านนี้นายจะเป็นยังไงฮะ คือความดื้อของเบนเป็นอีโก้ค้ำคอที่เป็นอุปสรรคใหญ่ที่สุดในตอนนี้เลยแหละครับ แต่ว่าระหว่างที่เถียงกันเนี่ยประตูมิติสีเขียวก็ได้เปิดขึ้นอีกครั้ง และแม็กซิมิเลียนก็โผล่มาทำความรู้จักกับทุกคน และบอกว่าเขาคือปู่แม็กซ์จากอนาคต และมาเพื่อช่วยเบน แถมตอนนี้ Omniverse กำลังเป็นอันตราย ซึ่งคำว่า Omniverse ในที่นี้ก็จะความหมายเดียวกับภาค Omniverse นั่นแหละครับ คือเป็นการควบรวมจักรวาลของเบนเทนทุกภาคให้อยู่ในไทม์ไลน์เดียวกัน และนี่ก็เป็นการยืนยันแล้วนะครับว่าเบนเทนภาค reboot ที่แต่ก่อนเป็นภาค reboot ขึ้นมาใหม่เป็น stand-alone ของตัวเอง ได้เข้ามาเป็นส่วนเดียวกันกับ Omniverse หรือเบนเทนทุกภาคแล้วนั่นเอง อย่างที่บอกไป Omniverse กำลังมีภัยจาก Alien X เอเลี่ยนตัวตนปริศนาที่ต้องการตามล้างบางเหล่าเบนและสะสม Omnitrix ให้มากที่สุด โดยตัวเขาเองมาเพื่อปกป้องเบนทุกคนไม่ให้ตกอยู่ในชะตากรรมแบบเดียวกับเบนจามินของเขาที่เป็นเบนตอนโตวัย 16 แล้ว แต่กลับยังดื้อรั้นไม่ฟังใคร และก็พลาดท่าให้กับ Alien X จนได้นั่นเอง เพราะงั้นปู่จากอนาคตก็เลยกำลังตามหาเบนที่ยังมี Omnitrix อยู่ เพื่อมาดักรอเจ้านั่นในสักวัน และจัดการมันลงให้สำเร็จ แต่แม้จะเกริ่นมายืดยาวขนาดนี้เนี่ยเบนคนนี้ก็ยังคงดื้อบอกว่าตัวเองนั้นเป็นฮีโร่ของจักรวาลนี้ และจะตืบ Alien X ด้วยตัวเองอยู่ได้ทำให้แม็กซิมิเลียนนั้นโมโหจัด เพราะอีโก้ของเบนเนี่ยทำเขาเละเทะมานักต่อนักแล้ว ทั้งคู่ก็เลยเข้าต่อสู้กัน แต่อยู่ๆประตูทางเข้าก็ระเบิดออก และคนที่มาเยือนก็ถือว่าเลวร้ายมากๆ Alien X มาถึงที่นี่แล้วทั้งแก๊งก็เลยต้องหันมาร่วมมือกันก่อน เบนรีบแปลงร่างมาเป็นเอเลี่ยนหลายต่อหลายตัวมากๆ เข้ามาต่อสู้ แต่ไม่ว่าจะตัวไหน เขาจะใช้งานเอเลี่ยนคล่องเพียงใด แต่สุดท้ายเอเลี่ยนที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลอย่าง Alien X ก็คือของจริง มันแก้ทางได้หมด เขาว่องไว หายตัวได้ ปัดป้อง ยิงลำแสงได้ คือพลังนั้นเวอร์วังสุดๆ และจนแล้วจนรอด ความอีโก้ของเบนก็เล่นงานเขาอีกครั้ง และพ่ายแพ้กับ Alien X จนเกือบจะถูกสังหาร แต่โชคดีที่ปู่แม็กซิมิเลียนยิงลำแสงเข้ามาช่วยทำให้เบนหลุดจากพันธนาการมาได้ แต่ข่าวร้ายก็คือตัวเขานั้นรอด แต่ออมนิทริกซ์กลับถูกชิงไปได้ เจ้า Alien X ได้เอาออมนิทริกซ์เรือนนั้นฝังเข้าไปในร่างกายเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของมัน ก่อนจะวาร์ปหายเข้าประตูมิติไป ทิ้งให้เบนนั่งร้องไห้สูญเสียไอเทมสุดรักไปแบบนั้น ซึ่งแม็กซิมิเลียนก็พยายามปลอบใจนะว่าโชคดีแค่ไหนแล้วที่เสียไปแค่ออมนิทริกซ์เนี่ยไม่ใช่เบนทุกคนจะโชคดีแบบนายนะ แต่เบนก็ยังโวยวายไม่เลิก ปู่แม็กซ์อนาคตก็เลยสวดยับไปเลยว่าก็เพราะความดื้อของหลานไงที่ไม่ฟังใครเลยสุดท้ายก็เลยเสริมให้ Alien X เข้าใกล้เป้าหมายไปอีกขั้นแทน เบนที่ได้ฟังแบบนั้นก็รู้สึกจ่อยไปเลย เพราะว่าต้นตอมันก็มาจากความดื้อของเขานั่นแหละนะ สถานการณ์ตอนนี้นั้นเรียกว่าเข้าขั้นวิกฤตซะแล้วแหละครับ เพราะแทนที่จะได้มาแคมป์ดักรอมันแล้วก็จัดการ แต่แผนกลับพังไม่เป็นท่า แล้วแม็กซิมิเลียนก็เสียยานกับประตูมิติไปแล้วด้วยทำให้เดินทางไปไหนต่ออีกไม่ได้แล้ว ไม่เหมือน Alien X ที่มีพลังเคลื่อนย้ายข้ามมิติข้าม Omniverse ได้แบบไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์ แล้วเราจะเอายังไงกันต่อดีเนี่ย เพราะว่าถ้าจักรวาลนี้ไม่มีออมนิทริกซ์ Alien X ก็จะไม่ปรากฏตัวอีกแล้ว แต่ทว่าระหว่างที่ทุกคนกำลังเครียดกันอยู่เนี่ยอยู่ๆแสงแห่งความหวังก็สว่างขึ้นมา ประตูมิติสีม่วงได้เปิดออกข้างหลังปู่แม็กซ์อนาคต และคนที่เดินออกมา ทุกคนจะต้องไม่เชื่อสายตาตัวเองแน่ๆครับ เพราะว่าเขาคนนั้นก็คือเบนในร่างโคม่าสโตนจากภาค Alien Force ที่โผล่มาจากประตูมิตินั้นซะงั้นทำเอาทุกคนเนี่ยถึงกับงงไปเลยว่าไอ้เจ้าหมอนี่มันเป็นใครกันทำไมถึงรู้จักพวกเราด้วย เบนคนนั้นก็เลย get ว่าอ๋อทุกคนในมิติ reboot คงไม่เคยเห็นเอเลี่ยนตัวนี้สินะ ก็เลยกลับร่างเดิมมาเป็นเบนในวัย 15 ปี ทุกคนก็เลยรู้ว่าเบนคนนี้ก็เป็นเบนที่มาจากอนาคตเหมือนกันนั่นเอง ไม่ต้องห่วงหรอกเพื่อน เดี๋ยวนายก็จะได้ใช้มันเบน Alien Force แอบ spoil เบน reboot ที่กำลังกรีดร่างสุดเท่อย่างโคม่าสโตนอยู่ แต่พอเขาสังเกตเห็นที่ข้อมือก็รู้ว่าตัวเองมาสายเกินไปแล้วแถมยังพูดถึงเรื่องพวกช่างประปาที่กำลังวุ่นวายกับหมอนี่อยู่ด้วย ซึ่งข้อสังเกตตรงนี้นะครับก็คือจักรวาล reboot เนี่ยพวกเบนจะยังไม่รู้นะครับว่าโลกเรามีองค์กรช่างประปาที่คอยจัดการกับเอเลี่ยนคุกคามอยู่ด้วย และคนใกล้ตัวที่สุดอย่างปู่แม็กซ์ก็เป็นช่างประปามือดีซะด้วยสิ ปู่แกก็เลยทำปากจุๆไม่ให้เบน Alien Force พูดต่อเดี๋ยวความจะแตกเอาได้นะตรงนี้เราก็เลยรู้ว่าจริงๆที่ปู่แม็กซ์ในภาค reboot ทำตัวเอ๋อบ้าๆบอๆไม่เหมือนปู่แม็กซ์เท่ๆในภาคก่อนๆเนี่ยที่แท้เขาแกล้งเท่านั้นแหละและความจริงเขาก็ยังคงเป็นช่างประปาเหมือนปู่แม็กซ์ในทุกๆมิติด้วยแบบนี้ก็ค่อยโล่งใจหน่อยเพราะว่าภาค reboot เนี่ยเหมือนเอาปู่แม็กซ์มายำสเละเทะเลยนั่นแหละนะเบน Alien Force บอกถึงสถานการณ์ตอนนี้ว่าพวกเขากับช่างประปากำลังตามล่า Alien X อยู่ทั่ว Omniverse แต่ตามยังไงก็ตามไม่ทันไอ้หมอนั่นมันมาไวไปไวและพอเขามาถึง มันก็จากไปอีกมิติหนึ่งแล้ว พร้อมโชว์อุปกรณ์เดินทางข้ามมิติให้ปู่แม็กซ์ดูด้วย ทีเนี้ยปู่แม็กซ์อนาคตก็เลยจะขอไปด้วย เพราะยังไงซะมันก็คงไม่กลับมามิตินี้ที่เบนไม่มีออมนิทริกซ์อีกแล้วแหละ แต่เกวนนั้นก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าแล้วเราจะเดินทางไปตามหามันเพื่อเดินตามรอยมันทำไมล่ะ ในเมื่อเรามีเบนที่มีออมนิทริกซ์มาเยือนถึงที่แล้ว เราก็ใช้สิ่งนั้นเป็นเหยื่อล่อมันมาสิ ทีนี้เบนเอเลียนฟอร์สที่ได้ยินก็แบบนี่จะใช้ฉันเป็นเหยื่อล่ออย่างนั้นเหรอ แต่ก็ช่วยไม่ได้นะ งั้นเรามาเกาะกลุ่มกันรอให้มันมาหาเราเถอะ แบบนั้นน่าจะเข้าท่ากว่า ซึ่งแม็กซิมิเลียนก็จะเห็นด้วยกับแผนนี้นะครับ การดักแคมปิ้งรอเนี่ยมันเคยได้ผล เราล่อมันมาติดกับได้ และมันก็คงจะได้ผลอีกครั้งถ้าเบนไม่เกิดดื้อขึ้นมาซะก่อนนะครับ ซึ่งเบนก็แบบทำไมทุกคนต้องมาโทษแต่ผมด้วย แต่ยอมรับก็ได้ แล้วบอกว่าถึงการเผชิญหน้ารอบที่แล้วจะไม่ได้ผล แต่รอบนี้เรารู้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไง เรายังมีเบนอีกหลายมิติที่ต่อสู้กับหมอนั้นได้ เราจะใช้พลังมิตรภาพของทีมเทนิสันเข้าต่อกรกับมัน โดยจะให้ปู่แม็กซ์อนาคตไปตามหาเบนที่ยังมีออริทิกส์อยู่มาช่วยต่อสู้ในศึกครั้งนี้ และหลังจากนี้จะไม่มีการทำอะไรตามลำพังอีกแล้ว พวกเราจะคอยถ่วงเวลาให้ในตอนที่เจ้านั่นกลับมาเอง เบนเอเลนฟอสยื่นอุปกรณ์ข้ามมิติให้กับปู่แม็กซ์อนาคตเดินเข้าประตูมิติไป และทีมเทนิสัน 4 คนตอนนี้ที่ประกอบไปด้วยปู่แม็กซ์เกวนและเบนภาค reboot กับเบนเอเลนฟอสก็วางแผนกันต่อ โดยจะไปแคมป์รอมันที่อาดรีนาแลนด์สวนสนุกละครสัตว์ที่เบนภาค reboot รู้จักเป็นอย่างดี แม้เบนเอเลียนฟอสจะงงเกี่ยวกับสถานที่นี้ เพราะว่ามันไม่มีที่แบบนี้อยู่ในมิติของเขาก็เถอะนะ โดยที่ที่นั้นด้วยความที่มันเป็นสวนสนุกก็เลยจะเต็มไปด้วยที่ซ่อนมากมายให้เราได้หลบ และยังเหมาะกับการวางกับดักรอต้อนรับมันอีกด้วย โดยระหว่างที่สร้างกับดักกันอยู่ จะมีซีนที่เบนเด็ก เบนตอนโตกับเกวนจะคุยกันสปอยเรื่องอนาคตกันด้วยนะครับซึ่งพอเกวนรู้ว่าตัวเองจะมีหนังสือเวทมนต์เนี่ยก็กรี๊ดดีใจใหญ่ผิดกับเรื่องที่บอกว่าเธอจะ in love กับเควินในอนาคตเลยนะก่อนที่ทุกคนจะประสานมือกัน และเบนเอเลนฟอสก็บอกว่าแม้ทุกมิติเราจะแตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยก็คือ เรานั้นเป็นทีมที่ดีเสมอ ซึ่งตรงนี้ก็จะอ้างอิงมาจากภาคเอเลนฟอสนะครับที่จะเป็นการรวมทีมเบนเกวนแล้วก็เควินนั่นเอง ไม่นานหลังจากทุกคนเตรียมแผนเสร็จสรรพเจ้า Alien X ก็จะกลับมาที่มิตินี้อีกครั้งพร้อมกับคอลเลกชันออนิทิกส์จากเบนมิติอื่นแบบเพียบๆเลย มาถึงก็เจอกับเบนเอเลนฟอสนั่งรออยู่แล้ว มีการปะทะคารมกันนิดหน่อย ก่อนเขาจะแปลงร่างเป็นบิ๊กชิลลอยเจ้านั่นมาติดกับดักในด่านแรก โดยที่ทีมเทนิสันก็เตรียมพร้อมเรียบร้อย แต่ทว่าเรื่องเลวร้ายได้เกิดขึ้นครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นด่าน 1 ด่าน 2 หรือด่าน 3 กับดักอะไรก็ใช้กับมันไม่ได้ผลเลยราวกับธานอสตอนมาบุกไททันยังไงอย่างนั้น เจ้านี่มันแข็งแกร่งมากๆ และหลังสยบทุกกับดักลง แทนที่ Alien X จะเข้าโจมตีเบนเอเลียนฟอร์สที่มีออริทิกส์แต่มันกลับเลือกจะจับตัวเบน reboot มาแทน เพราะรอบที่แล้วปล่อยเจ้านี่ไป มันก็เลยเป็นหนามกวนใจเขาอยู่เลยจะจัดการทิ้งซะแต่ทว่าแสงแห่งความหวังก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งและคราวนี้เป็นความหวังก้อนมหึมาซะด้วยเมื่อประตูสีม่วงเปิดขึ้นและปู่แม็กซ์อนาคตก็ได้พาใครบางคนออกมาอีกและเขาคนนี้ก็คือเบนจากภาค Ultimate Alien ที่มีอายุ 15 ปีเท่ากับภาคก่อนหน้าแต่ได้นาฬิกามาใหม่เป็น Ultimatrix แล้วนั่นเองแหละครับช็อตเนี่ยคือเท่มากๆซึ่งเจ้าตัวก็จะโชว์นาฬิกาใหม่ให้ดูแบบตึงๆและบอกเบน Alien Force ด้วยว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนายก็จะได้ใช้มันถ้าว่าเบน reboot เนี่ยตาลุกวาวไปเลยก่อนที่พี่แกจะหันไปพูดท้าทาย Alien X ด้วยลูกประสบการณ์ที่เก่าที่สุดในบรรดาเบนที่อยู่ตรงนี้และบอกให้ปู่แม็กซิมิเลียนดูแลเบน reboot ให้ทีส่วนเขากับเบน Alien Force จะคอยสกัดมันให้ด้วยการแปลงร่างเป็นโคม่าสโตนกับแอมฟิเบียนเข้าต่อสู้ซึ่งทำเอา Alien X ถึงกับดีใจเพราะเขายิงปืนนัดเดียวได้นกถึง2ตัวไม่คิดว่ากลับมาบุกที่นี่ครั้งเดียวจะได้ออมนิทริกซ์ถึง2เรือนเลยนะเนี่ยและหลังจากนี้จะเป็นฉากต่อสู้สุดมันที่น่าจะมันที่สุดในภาค reboot แล้วแหละครับผลการต่อสู้ครั้งนี้จะจบลงแบบไม่ผิดคาดนักพอ Alien X จัดการกับ2เบนเทนลงได้แต่ดีที่ปู่แม็กซ์อนาคตยิงสกัดเอาไว้ได้ซะก่อนซึ่งเบน reboot เองพอเห็นประโยชน์ของการรวมทีมก็อยากจะออกตามหาเบนทั่ว Omniverse ที่ยังมีออมนิทริกซ์อยู่มาเพิ่มอีกแต่ปู่แม็กซ์ก็แบบการจะชวนเบนมาช่วยเราเนี่ยมันไม่ง่ายแบบที่คิดหรอกนะเบนน่ะต่างก็ดื้อเหมือนกันหมดนั่นแหละเบน reboot ก็เลยเสนอว่าเขาจะเป็นคนไปช่วยเบนเองถ้าเบนกับเบนด้วยกันมันน่าจะคุยกันรู้เรื่องมากกว่าก่อนจะหยิบอุปกรณ์ข้ามมิติมาเปิดและลากปู่แม็กซ์อนาคตเข้าไปด้วยกันทันทีตอนนี้ทีมเทนนิสันที่เหลือต้องช่วยกันถ่วงเวลารอเบน reboot กลับมาซึ่งก็จะโดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวจนน่วมและพ่ายแพ้แบบราบคาบเลยแต่ก่อนที่พวกเขาจะถูกชิงออริทิกส์ไปเสียงนั้นก็กลับมาอีกครั้งปล่อยพวกเขาซะเบน reboot พูดขึ้นมาก่อนภาพจะให้เราเห็นว่าเขาไม่ได้กลับมาแค่กับปู่แม็กซ์อย่างเดียวนะครับแต่เขาได้พาเหล่าผู้ครองออริทิกส์ทั้งหมดที่เหลืออยู่ตอนนี้มาด้วยไม่ว่าจะเป็นเบนภาคคลาสสิกเกวนเทนหรือกระทั่งเบนภาค Omniverse วัย 16 ปีก็มาด้วยงานเนี่ยบอกเลยว่ามันแน่นอนครับซึ่งเกวน reboot ที่เห็นเกวนเทนภาคคลาสสิกเนี่ยก็เรียกว่ากรี๊ดแตกไปเลยเพราะเธอในอีกเวอร์ชันนั้นมันเท่มากๆส่วนเบนเองก็ภูมิใจในตัวเองอีกเวอร์ชันมากๆเหมือนกันและทุกคนก็จะพูดปลุกใจก็จะใช้พลังมิตรภาพเตรียมพร้อมเข้าต่อสู้กับ Alien X เพื่อเป็นการล้างผลาญทำลายเจ้านั่นตามชื่อภาคซึ่งซีนต่อไปนี้จะเป็นซีนอภิมหาการแปลงร่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเหล่าเบนเทนที่รวมภาคมากที่สุดตั้งแต่ภาคคลาสสิกยาวมาจนถึงภาค reboot เลยแหละครับมีการแปลงร่างกันเรียกว่าอุตลุดเลยแต่สุดท้ายพวกเบนและเกวนต่างก็จะเข้าไปประจันหน้ากับ Alien X แต่สิ่งที่น่าเหลือเชื่อก็คือแม้ว่าจะรวมเหล่าผู้มีออริทิกส์มาจนครบทุกคนแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะเจ้านั่นได้อยู่ดีทุกคนก็เลยต้องมาวางแผนกันใหม่ในถ้ำสุดท้ายแล้วตาม skill พระเอกของเรื่องนะครับจู่ๆเบน reboot ตัวเอกเนี่ยก็จะนึกถึงข้อบกพร่องในการต่อสู้ครั้งนี้ออกมาได้เพราะพวกเราเนี่ยเข้าร่วมต่อสู้ด้วยกันก็จริงแต่เรากลับเข้าไปตีมันทีละคนก็เลยโดนสอยกลับมาทีละคนสิเราจะต้องร่วมมือกันและเข้าโจมตีแบบพร้อมๆกันนั่นคือกลยุทธ์ที่เราสามารถเอาชนะ Alien X ได้ ซึ่งพอทุกคนฟังแบบนั้นก็รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาทันที และเมื่อเราชิงออมนิทริกซ์ของเบน reboot กลับมาได้เมื่อไหร่เขาจะจัดการเจ้านั่นด้วยตัวเองเลยคอยดู ก่อนที่ทีมเทนิสานทุกคนจะเดินมาประสานมือกัน และอย่าลืมว่าลีเดตของพวกเรานะ 3 2 1 ได้ฤกษ์ฮีโร่ออกโรงไปเราไปตืบเจ้าหมอนั่นกัน แล้วปู่แม็กซ์อนาคตก็จะส่งอาวุธให้กับเกวนกับปู่แม็กซ์ reboot ด้วย โดยที่เบน reboot ก็จะไม่รับมันเอาไว้ เพราะเขาจะไปชิงออมนิทริกซ์คืนนั่นเอง และทุกคนก็จะยื่นมือที่สวมออมนิทริกซ์ออกมา และเริ่มซีนแปลงร่างสุดยอดอลังการขึ้นอีกครั้ง เรียกว่าตบหน้าปัดกันรัวๆไม่สนใจคำเตือนของแอดมัสเลยสักนิดเดียว และผลจากการที่ทุกคนเข้าร่วมต่อสู้หรือพูดภาษาชาวบ้าน คือรุมตะลุมบอน Alien X เนี่ย พี่แกก็แพ้ skill พระเอกลงจนได้ครับ และถูกจับขึงเอาไว้ ก่อนที่เกวนเทนในร่างลิฟจอ จะกระโดดไปกระตุกออมนิทริกซ์ของเบน reboot ออกจากตัวหมอนั่นมาได้ และคราวนี้ก็ได้ฤกษ์ฮีโร่ของจริงแล้วล่ะเบน reboot ได้ออมนิทริกซ์กลับคืนมาและสวมมันอีกครั้ง แปลงเป็นฮีทบลาสเอเลี่ยนตัวแรกสุดของจักรวาลเบนเทนและเมื่อผู้สวมออมนิทริกซ์อยู่กันครบ ทีมเทนิสันก็จะทรงพลังมากๆ และจัดการล้ม Alien X ลงได้สำเร็จ และในช่วงท้ายนี้เราจะได้ดูความจริงทั้งหมดว่าใครคือ Alien X ซึ่งเรื่องก็จะเฉลยว่าผู้ที่แปลงร่างมาและตามล่าออมนิทริกซ์เนี่ยกลับเป็นเบนเทนทาวซันในมิติหนึ่งที่หลงผิดและมีหน้าโทรมๆแบบนี้เลย ก่อนที่เจ้านั่นจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และจุดเริ่มต้นนั้นมันมาจากวิลแก๊กซ์ในตอนนั้นเขากำลังต่อสู้กับวิลแก๊กซ์นั่นแหละ และอย่างที่รู้กันว่าไม่ว่าจะเป็นเบนเทนทาวซันคนไหนเนี่ยหมอนั่นก็มักจะชอบโซโล่เดี่ยวอยู่เรื่อย เขาไม่เคยต้องการลูกคู่ ไม่ต้องการคนช่วย ส่วนหนึ่งเพราะไม่อยากให้เกิดอันตรายกับพวกเขาด้วยนั่นแหละ แต่ครั้งนี้เรื่องร้ายกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อเบนกำลังจะเสียท่า และปู่แม็กกับเกวนก็กำลังมาช่วย แต่กลับถูกวิลแก๊กซ์หันมายิงลำแสงใส่จนเกวนกับปู่แม็กซ์เนี่ยจากโลกนี้ไปทันที สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เบนสติแตก และตัดสินใจจะทำลายออมนิทริกซ์ไม่ให้จอมวายร้ายได้มันไป แต่ระบบป้องกันตัวเองก็ได้ทำงาน และออมนิทริกซ์ก็เปลี่ยนให้เขากลายเป็น Alien X ทันที เหตุการณ์วันนั้นคาดว่าวิลแก๊กซ์น่าจะไม่รอด และเบนเทนทาวซันคนนี้ที่ไม่เต็มร้อย ก็ตัดสินใจว่าจะตามล่าผู้ถือครองออมนิทริกซ์ทุกคนทั่ว Omniverse เมื่อเขาสูญเสียทุกอย่างเบนทุกคนก็ต้องเสียด้วย เรียกว่าเป็นคนที่แพ้แล้วพาลนั่นแหละครับ สุดท้ายพี่แกก็ต้องถูกเอาตัวไปชดใช้ความผิดในมิติเนาอย่างสาสม โดยคนที่พาไปก็คือปู่แม็กซิมิเลียน และหันมาขอบคุณทีมเทนนิสันอย่างสุดซึ้ง เป็นฉากสุดท้ายของเจ้าตัวในภาคนี้ ขณะที่ด้านของเบนคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเบนคนไหนนะครับ ก็จะเดินมาขอบคุณและกล่าวคำลาทุกคนในภาค reboot ก็จะเดินกลับเข้าประตูมิติแยกย้ายกันไปตามแต่ละไทม์ไลน์ของตัวเอง โอ้ย ฉันคงจะคิดถึงพวกเขาแย่เลย เบน reboot พูดก่อนจะวิ่งเข้าไปกอดเกวนกับปู่แม็กซ์ เป็นอันจบภารกิจที่ยิ่งใหญ่ลงณตรงนี้ และภาค The Movie สุดมันตอนนี้ก็จะจบลงที่ตรงนี้เช่นกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ The Movie ของภาค reboot ถือว่าสนุกอยู่นะครับเนี่ยอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูกันนะครับ จริงๆยังมี The Movie อีกหลายตอนเลยนะ ถ้าสนใจอยากให้เราหยิบมาเล่าให้ฟังอีกแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของเบนเทนมาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ หรือถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากติดตามให้กันหน่อยนะ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ